กระโดดต้องกดกระโดดแล้วก็ย่อออกมาเออ ตามมึงนำไอ้นิว
นำเองไม่เป็นไร
เออได้ได้
กลัว
ว่าเจอของดีแน่เลยอ่ะทางสั้นๆอย่างเงี้ย
โอ้
ไอ้ขี้นิวไม่มาวะ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย้
อู อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะ
โอ้ หันหน้า
Maybe another one อีกอันหนึ่ง
ไม่ดีอันหนึ่ง มาแน่ อุ้ยโอ้โห
อะไรวะ
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห นี่วะ
เดี๋ยวนะ เซฟลองอยู่ห่างๆหน่อยดิเดินไปกันข้างหน้าดิข้างหน้าเยอะเลย
เอาอีกเหรอ
โอเคเราเข้าใจแล้วเอาลาสกล้องนี้มันมี night vision หรือเปล่า อุ้ยอีกแล้ว
ใบอยู่ไหน
เนี่ยจริงด้วยเรามี night vision ในตัวเอง
ใบรู้ป่ะกล้องมันอยู่ตรงตรงไหน
กล้องของเราเหรออันนี้เรากล้องของเราโหลดแยกมาเอง
ไม่ใช่รู้ป่ะกล้องมันอยู่ตรงไหน
อ้าวไอ้เหี้ยนิวอะไรของมันวะเนี่ย
อ้าว หลุดแล้ว
เคลียร์เองแล้วเนี่ย
อุ้ยเจ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เบรก อาร์ พี จี ใช้ อาร์ พี จี ยิง
ไม่มีไม่มีอ๋อเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ได้ละ
ยิงไหน
ยิงอ่ะยิงเนี่ยเหรอ
ยิงดิเออยิง
ไม่ใช่
เปลืองว่ะ
นี่ไงหรือเปล่านี่ไง อ๋อ
อู้ย
มีไหม
เซฟ
เหรอ
ไม่เดินเอออืด เฮ้ยอะไร อุ้ยเจ็บ โอ้ยเลือดเหลือหนึ่ง เจอตัวนี้เลือดเหลือหนึ่งทุกทีเลย
อ่าสีดำ ไม่เคยเห็น
เซฟเลือดเท่าไหร่
เลือดน่าจะ
โอเคโอเค
หนึ่งล้าน
อาร์ พี จี อีกรอบ อ้าวไม่ต้อง
อุ้ยอุ้ย
บาเลยเว้ย ช่วยข้าด้วย โอ้ย เออ
มีใคร
เจ็บเจ็บเหลือเกิน
รีบปะเนี่ย
เออ เขาเล่นกันจะเคลียร์แล้วมั้งแหละเห็นบันไดขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่แล้วมาที่ใคร
เซฟเดี๋ยวยิงขึ้นมาข้างบนด้วย
เคลียร์ยัง เคลียร์แล้วบอกจะได้ไม่เข้า
โอ้โอ้ไฟไฟ
เคลียร์ยัง
ยังยัง
ยังยังยังแต่น่าจะใกล้แล้วล่ะ
งั้นไม่เข้า
เอามันไม่เข้า
แป๊บนึงไง
เหมือนมันเด้งว่าเซฟอยู่ไหนโอเค
อยู่ข้างหลัง
เซฟจะขึ้นก่อนปะ
อ๋อ นี่ไงนี่ไงเอาเก้าอี้เอ้ยเอามันอันนี้
เกินความจำเป็นเพื่อน
เอาละ
รอก่อนดิอย่าเพิ่งรีบ
เออได้ได้งั้นเดี๋ยวเราตรงนี้แล้วกันพักกันก่อนเหนื่อย
มันจะมีระเบิดด้วยนี่หว่า
พยายามหาร่องรอยอะไรไว้นะ New
ให้เล่นเบฟก่อนแป๊บนึงได้ไหม
ไม่ต้องเลยรีบมาเร็วคนอื่นเขารอ มีอัดอัดยาเลย เนี่ยใช่ป่ะเซฟตัวเรามีแสงสีเขียวใช่ป่ะ
ใช่
เออเป็น
เอ้ยตอนตอนนั้นไม่มีตอนนั้นไม่มี
แล้วตอนเนี้ย
ไม่มีอ่ะแต่ว่าไอ้ตรงที่อยู่หว่างขาหายไป กล้องอะไรไปอยู่ที่หว่างขา
รอ
จริง
เออก็ถึงว่าไอ้ New บอกเพิ่งเห็นอะไรอยู่ตรงหว่างขาคือมันเป็นกล้องเอาลาสไง
ตรงหว่างขาเลย คิดได้ยังไง
เราเห็นอยู่ที่หลังไม่ได้เห็นอยู่ตรง
อุ้ยวินดีเซล
ไหนนี่หว่า
แต่ว่าแต่ว่าเซฟไม่ได้โหลดมาเดี๋ยวมองไม่เห็น
มืดอะ มันมืดอะ
มันใช้
บอกทีไม่ได้ค้าง
ไม่ได้ค้างหรอกเปิดไฟเอา
โอ้แจ็คพอตแตกค้างเข้ามาปุ๊บก็ค้างเลย
ค้างเลย
ค้างเหรอ
เออเข้ามาปุ๊บค้างเลย
สีเขียวดีกว่ากีตาร์สีสีเขียว เดี๋ยวให้บัง
งั้น
แป๊บนึง
เราไปก่อนเลยไหมหรือว่า
เข้าใหม่ แป๊บนึงแป๊บนึงเข้าใหม่แล้ว
กูไม่ไว้ใจ ขอเพื่อนสักคนแถวแถวนี้ดิ เฮ้ father อุ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอู้เพิ่งเห็นนะเนี่ย
อ่า อะไรอ่ะเออเพิ่งเห็นเลย
ลองมาดู เอ้ยไอเซฟออกจากฉากก่อนจะถ่ายเป็นทอยเลอร์
ครับผม
โอเค ขอบคุณ เฮ้ยมีกระสุนอยู่แถวนี้เนี่ย เก็บไปให้หมดไม่ต้องแบ่งไอ้นิว
นี่อะไรสปาวได้
<laughs>
เฮ้ยไปทางไหนหาไม่ถูกเลยเนี่ย
ให้กูไปตามปะ
ต้อง
เพราะมันจะหลอนกว่าเดิม
หาไม่เจอหาทางไปไม่เจอ
เฮ้ยเซฟเบียดเดี๋ยวก็ค้าง มามามาก่อนกันดีแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน ยิงยาวเลยเพื่อน อะไรอะ
นี่เหรอ
คือมันไม่เห็นถ้ำแน่เลยเพราะว่ากว้างเหมือนกัน
เนี่ย อุ้ย
และไอ้นั่นชอบเผาอ่ะตัวเอ้ยอุ้ยที่นิวอ่ะ
นี่
เออ
เนี่ยนะ
มึงจะเปลี่ยนร่างมาเป็นไอ้นี่ทำเพื่อ รีบเข้าไปเลยนายสัตว์เห็นปะ
แป๊บนึงมันกระโดดไม่ได้
เออมึงออกมาเลย
ค้าง ไม่ได้ค้างติดอยู่ข้างบน
อุ้ย
เออตรงนี้ไม่เห็นโดนเลย
นี่ไงที่เขาเรียกว่า hunt ไอ้นิวไปไหนวะ
อยู่ข้างบนเลยอ่ะ
อยู่ข้างบนเลย
เออโอเคงั้นพวกเรากำลังไปไปเลยเซฟ
มันบัก มันบักขึ้นมา
อ้าวไปแล้วเหรอนิวไปแล้วเหรอ
ไอ้เซฟไอ้กูกลัว
มันบักอ่ะ
ติดติดหรือว่าอะไร
เดียว
มันบักขึ้นข้างบนเลยอ่ะ เหมือนแบบบักทะลุแมปขึ้นไปอ่ะ
อ๋อ
ก็เพราะว่าแกกดออกถ้าแกไปสิงแล้วแกกดออกมันจะพุ่งขึ้นข้างบน
จะบอกว่าเห็นข้างหน้าทั้งหมดเลยเมื่อกี้
เหรอ
เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอก
เอออย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
ก็ไม่ได้บอกก็แค่บอกว่าเห็นข้างหน้า
เดี๋ยว
เออ
ทั้งหมด
ได้มา
เออโอเค
ไปขึ้นไปเลย
เฮ้ย drop ด้วยอ่ะเร็ว drop เลย
คนมีกล้องคนมีกล้องต้องขึ้นไปก่อน
ได้ได้ได้
โอ้โอ้โอ้โดนอะไรอ่ะ
อ๋อมันจะเผาอ่ะทุกครั้งเลยที่เข้าใกล้อ่ะ อุ้ยเชี่ย
ค้างค่ะ
ข้างหลังยังมีประตูนะ
ไปไหม
เปิดไม่ได้มั้ง
เปิดไม่ได้
มาแนวเนี้ย
ลืมไหม
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
แป๊บนึงนี่นี่ปะ
อะไรเซฟ
ไปเมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาไหม
ไม่นะ
เฮ้ยอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
checkpoint
เช็คพอยแล้ว
นิวมึงตายได้แล้วตอนเนี้ย checkpoint แล้ว
นี่
โอ้โหทางตรงๆกูรู้เลย
ใช่ใช่ใช่
อู้
อู้ย
ไอชินิวนี่นะ <laughs> อะไร
แหม
New New พื้น New
ฮะ
เดี๋ยว
พื้น เอามาทางนี้เหรอ
เราจะมีใครเสี่ยงไปทางนี้ไหม
ไม่ไม่มันที่เก่าไม่ใช่เหรอ
เออ
กลับไปกลับไป
แล้วก็ต้องทางนี้แหละ
ตรงนี้แหละแต่เราจะไม่นำ
ไปเดี๋ยวไม่ทางนี้ถูกแล้วทางนี้ถูกแล้ว
ตากล้อง
เข้ามาเข้ามากลับเข้ามา
โอ้ยเหี้ย
เทปบัง
โอ้ยสองอันเลยอะ เนี่ยเหรอถูกฮะ
นี่อยู่ไหน
ทางสมบัติ
มานี่เลยเซฟ เออตรงเนี้ยแหละ มันต้องถ่ายกันแบบนี้เว้ยแบบไม่เปิดไฟถึงจะเร้าใจ หมามันแค่หอน
เอาให้ ไม่เห็นเลยบอกตรง
ใช่ไม่ต้องเปิด
อ๋อไม่ไม่ของเรามีอินฟราเรดของเราอยู่แล้วพวกแกอาจจะมองไม่เห็น
โอ้โหเต็มเต็ม
อะไรนักหนา
อืม
อุ้ยใหญ่เว้ย
สปากันต่อหน้าต่อตา
อุ้ย
ตอนแรกไม่เท่าไหร่นะ
สปากันต่อหน้าต่อตา
หลบหลบหลบ
ปลาเหล็กไปเอามาจากไหนอะไบร์ท
เอาลาดไอที่หวางขากูนั่นแหละ เฮ้ยอะไรแหละ Northern Patrol เอาไงดี
อะไรนะ Patrol ลาดตระเวน Northern ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ come on come on
ทำไม part นี้มันนาน
อู้ย
เต็มเต็ม
ยิงทำไม
ตกใจ
แล้วมาพวกมึงมีปืนมาถอยกันหมดเลยนะไอ้สัตว์
เดียวเลย เต็มเต็ม
ปล่อยให้ตากล้องต้องมาเชิญกับความโหดร้าย ไปไม่ได้ไปได้ไม่ใช่เหรอไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เพื่อ
สุดยอดมากเลยเดียวทางที่มึงเลือกนี่ทุกทีเลยเฮ้ยไปไหนไม่ได้อะ ไปหนึ่ง ไปอีกทางหนึ่ง
เอาเลยคนไม่มีคนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮียนิว มันจะมาปั๊มอะไรของมัน
เฮ้ยทำไม
ปิดไปเลยนะ <laughs> เอื้อเลือดจากไหนก็ไม่รู้ เอาด้วยดิ
ไม่เลือดมันไม่มามันเลือดมาจากไหน
เลือดมันเยอะ อย่างเดียวมันต้องเล่นของแรงเว้ย จัดให้เลยนิว โอ้เลยจะไปไหนเนี่ยนิวเดี๋ยวก็หลุดอีกอะ
พูดอยากแล้ว
อ๋ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อไอ้นิวบอกไฟดับ
อ๋อ
เอาซวยชิบหายนิว แล้วพวกกูซวยกว่าไหมเนี่ยเซฟนำ
นำเหรอ เอาละ
เออไปเลยไปด้วยกันไปด้วยกัน กูจะตาม
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ระเบิดเว้ย This button require key
ยิงก็
เพื่อน เพื่อน โวยเซฟ
อ๋อ
มันกระเด็นเรื่อยๆเลย
อ๋อ ใช้ปืนลูกซองเลย
มา อะไรอะไร
เฮ้ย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 
มึง <laughs> เซฟมึงไม่ได้ยิงหรอกเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย โอ้นี่ไง
นี่นี่นี่อ่า กุญแจ ไว้ไปทำอะไร
เราป่า
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนผมเงา
อ้าว Ghost Detector บล็อกเคนละ บ้านนิวน้ำท่วม
อ่ะจริงอ่ะ
เออ
กำ ขึ้นเราต้องขึ้นกลับไปทางเก่า
นะ
เราต้องขึ้นกลับไปทางเก่า
เออได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ยเหี้ย เห็นล็อกเกอร์เนี่ยเอ้ยผิดทาง <laughs>
อืม
จะไปไหนนะเซฟ
ทางทางเก่า
ไม่ไม่ทางเก่าแบบนี้ดินี่ไงเปิดแล้วนี่
โอ้ ฮะ อันไหนนะไปอยู่ไหนอ๋อเออใช่ทางนี้นี่หว่า เออ กว่าจะเอา
นิวไปแล้วว่า เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยเนี่ยน้ำกรดนี่หว่า
จริงดิ
เออใช่จำได้
อุ้ยอะไรอะ Zombie เซฟ
ช่างมันเลือดเราเยอะ
ช่วยยิงหน่อยดิ
เราขึ้นมา
อะไรอะ
เราไงต่อวะ
อุ้ยอันนี้ยาก
อุ้ยเอากดผิด
เรือ ไป อะไรอ่ะฟิสิกส์กัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้แล้วอะ
เอาขึ้น
ขึ้นมา เดี๋ยวยิงคุ้มกันให้
เอา
ตัวใหญ่วะ
มันขึ้นไปไงอ่ะ
ก็ เอาฟิสิกส์กันอะยกตัวเองขึ้นมา มาเรื่อยๆว่ะ
ทำไงอ่ะ
เอาฟิสิกส์กันอะ ไปไปเหยียบบนถังแล้วฟิสิกส์กันอะ
อ๋อ
คลิกคลิกเอาเมาส์แบบเลื่อนให้เลื่อนเลื่อนแบบเลื่อนแบบเลื่อนลงอะ
อ๋อ
เฮ้ยมันติดนั่นอยู่ของเซฟอะ
เออ
สไปเดอร์แมนไหมโอ้ยเชี่ยกระสุนหมด ชิบหายละ
เหี้ย โอ้
รอกูรอ เอ็ม เจ็ดเก้า แล้วเนี่ย
เอา
หมดละ
ผมกว่าจะขึ้นมาได้
เออ